สวัสดีปีใหม่ครับ ทุกท่านครับ วันนี้มีสินค้าใหม่มานำเสนอ อันนี้ผมลองเอามา test ดูก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถตัดหญ้าแบบเดินตามนะครับ มีเกียร์เดินหน้านะครับ เดินหน้าเกียร์เดียวนะครับ คันนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์อ่า เพลาคว่ำนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ ซีซี ก็ประมาณเจ็ดแรง ประมาณเจ็ดแรง เจ็ดแรงครึ่งนะครับ คันนี้ก็ตรงๆเลยแกนเพลาลงไปที่ ตัวใบตัดเลยนะครับ ใบตัดเป็นแบบปลายสะบัดนะครับ รัศมีการตัดประมาณ ห้าสิบเซนติเมตร เดี๋ยวให้ดูใบตัดนะครับ เห็นไหมครับ ใบตัดเป็นปลายสะบัด อ่า สองตัวคล้ายๆรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ อ่า อันนี้นะครับ อ่า เป็นแบบดึงสตาร์ทนะครับ มีกรองอากาศ ท่อกรองอากาศ อ่า ร้อยขึ้นมาด้านบนเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับ น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ก็แยกน้ำมันได้เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ ไม่ใช่สองจังหวะนะครับ แยกน้ำมันได้ช่วงสตาร์ทตอนแรกนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีสวิตช์ on off นะครับ เปิดปิดนะครับ สวิตช์เปิดปิด แล้วก็มีคันเร่งนะครับ ฝั่งด้านขวาตัวนี้เป็น ควบคุมการเดินนะครับ กำรถก็จะเดิน สามารถล็อกได้นะครับ เดินได้ แล้วก็กำอีกทีปล่อยลงก็จะหยุดนะครับ อันนี้รถหยุดนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นปรับความสูงของแฮนด์นะครับ ก็ตาม ที่เราถนัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ อันนี้หมุน หมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เลยนะครับ กลับไปด้านโน้นได้เลย แต่ว่าเอาไว้เก็บรถนะครับ เท่าที่ผมทดสอบเบื้องต้นเนี่ย เอาไว้เก็บรถขึ้นรถใหญ่ได้สบายๆเลย น้ำหนัก แปดสิบกิโลนะครับ ยกขึ้น ยกคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ก็ ก็ประมาณหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมมาเทสคร่าวๆให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปตัดให้ชมนะครับ อ่า คันนี้ก็คือ อย่างแรกคือข้อเสียคือ อ่าสำหรับผมมองว่าเป็นข้อเสียถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นนะครับ สตาร์ทเครื่องใบตัดหมุนเลย แต่ว่าเนื่องจากว่า คันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ใบไม่ได้ไม่ได้หนักมาก ก็คือเราสามารถดึงสตาร์ทได้สบายๆนะครับ ข้อเสียอันที่สองนะครับ อันนี้ผมผมเรียนตามตรงนะครับ ข้อเสียอันที่สองคือ เราเข็นไม่ได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าเกียร์เนี่ยถูก fix ไว้กับชุดชุดคลัตช์ของเกียร์เลย วิธีการเข็นก็คือยกล้อหลังหน่อยนึง ไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็เข็น อย่างนี้นะครับ <laughs> สมมุติเราต้องการเข็นถอยหลังกรณีตัดอยู่ก็ยก ยกหางขึ้นหน่อยนึง แล้วก็อย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้คือข้อเสียแล้วกัน ส่วนข้อดีก็ ตัวเล็กน้ำหนักเบาแรงเยอะ แล้วก็ใช้งานน่าจะสะดวกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตัดให้ดูครับ สตาร์ทไม่ยากครับ อ่า เสียง นิ่มใช้ได้เลย เพราะเลยแหละนะครับโอเค เดินนะครับ ความเร็วประมาณนี้นะครับล็อกได้เลย หมุนนะครับซ้ายขวา อ่า ปล่อยเดินตรงได้เลยนะครับ อ่ากดลงนะครับ หยุดนะครับ เดิน เดี๋ยวไม่ดูใบตัดดูใบตัด อ่าน้ำมันน่าจะหมด อ๋อเท้าเท้าผมไปโดนสวิตช์ off นะครับโอเคโอเคไม่เป็นไร หัวเข่าไปชนกับสวิตช์ off นะครับ โอเค แล้วสะดวกครับสะดวกใช้ได้เลยเดิน ตอนเลี้ยวก็ยกหน่อยนึงครับ ไปเลยครับ ครับ